ผมเขี้ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ผมเขี้ยวอสูรทะเล
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ท้องทะเล
First blood.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ผมเขี้ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Ultimate.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
แยกออก Double kill.
มิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจ
Dark Slayer
รู้สึกนี้มันช่างดีจริงๆ
An enemy has been defeated.
ปลด ปล่อยอสูรทะเล
You have defeated an enemy. Double kill.
พื้นที่ข้ากลืนกิน เที่ยวอสูรทะเล เฮ้ย พวกเจ้ามิอาจ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an An ally has been defeated.
ปลดปล่อยอสูรทะเล
Ultimate.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Double kill.
ยั้งข้าได้ ผมเขี้ยวอสูรทะเล
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
มิอาจหยุดยั้ง
Dominating.
ผมเขี้ยว
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Double kill.
อาจหยุดยั้งข้าได้ ผมเขี้ยวอสูร
Triple kill.
ผมเขี้ยวรู้สึกนี้มันช่างดีจริงๆ ปลดปล่อยอสูรทะเล
An enemy has been defeated. Double kill.
ยังข้าได้